เมื่อวานนี้นะครับตำรวจที่สภ.บ้านก่ำนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเขารับแจ้งเหตุว่ามีเด็กนะจมน้ำเสียชีวิตนะอยู่ที่บริเวณแหลมแม่พิมพ์นะครับก็ไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ชีพหลายหน่วยครับที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นบริเวณชายหาดนะฮะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพสลดใจนะครับเนื่องจากว่าพบเด็กคนหนึ่งนะอายุประมาณ8ขวบนะฮะก็มีหน่วยกู้ชีพกำลังช่วยชีวิตอยู่ฮะเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้ครับ
อืม
มีคุณแม่คนหนึ่งนะฮะคุณแม่คนหนึ่งชื่อว่าคุณปริยพรแซ่จึงอายุ37ปีนะฮะเป็นคุณแม่คนเดียวนะ
ครับผม
พาลูกชายมาทั้งหมด4คน
อืม
นะฮะมี8ขวบแล้วก็ไล่เรียงกันไปเนี่ยนะฮะรวมแล้ว4คนนะฮะโดยมากับอีกครอบครัวหนึ่งเป็นสามีภรรยา
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันของคุณแม่แค่นั้นนะฮะ
ครับอืม
ก็ปรากฏว่าช่วงที่กำลังเล่นน้ำอยู่เต็มเลยลูกๆ4คนก็เล่นทรายอยู่ชายหาดนักท่องเที่ยวก็เต็มไปหมดเลยนะก็เล่นกันปกติวันอาทิตย์นะครับคุณแม่ก็คือคุณปริยพรเนี่ยเดินขึ้นไปบนหาดขึ้นกลับขึ้นไปไปเข้าห้องน้ำจังหวะนั้นครับมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามาในฝั่งนะฮะแล้วก็ซัดเด็ก
ฮะ อืม
4-5 คนที่กำลังเล่นทรายอยู่เนี่ยม้วนกลืนลงไปในทะเลฮะโอ้โหสองผัวเมียที่เป็นเพื่อนคุณแม่เขาไม่ได้ขึ้นไปเข้าห้องน้ำด้วย
เขาเห็น
เห็นก็เลยรีบวิ่งลงไปฮะว่ายน้ำไปช่วยนะคนที่เป็นสามีนะฮะคนที่เป็นสามี
อืม
คือคุณสุภกรภักดีนะฮะ ว่ายลงไปก็พยายามช่วยเด็กมาทีละคนทีละคนได้หมดนะฮะ
อืม
แต่ทุกได้มาทั้งหมดแล้ว 3คนแต่ยังเหลืออีก1คนนะฮะเอาขึ้นมาไม่ได้นะฮะแต่ตัวเองก็ว่ายออกไปไกลมากจมน้ำหมดสติเหมือนกันครับ
สามคน อืม ไม่ไหวแล้ว
ภรรยานะฮะภรรยาของคุณสุภกรคือคุณสพัสนันท์ภักดีเนี่ยเห็นก็เลยว่ายไปช่วยสามี
อืม ไปช่วยสามี
เอาขึ้นมาสามีก็อยู่ในสภาพสาหัสอย่างที่เห็นนี่แหละคือต้องปั๊มหัวใจกันเลยนี่ช่วยเด็กมาได้แล้วนะแต่ตัวเองก็หมดสติ
ใช่ใช่ตัวเองอืม
ภรรยาก็ไปช่วยมาได้คุณแม่ที่เข้าห้องน้ำอยู่ก็เลยเดินกลับมาโอ้โหเห็นเหตุการณ์ช็อกฮะเพราะว่าลูกอีกคนหนึ่งหายไป
ครับผม อืม
ลูกอีกคนหนึ่งก็คือเด็กชายปณิชัดหรือว่าน้องอินเตอร์แซ่จริงอายุ8ปีเรียนอยู่ชั้นป .1 โอ้โหนะฮะทีมกู้ภัยก็พยายามตามหาอยู่
ครับ แล้วก็
ลงไปในทะเลนะฮะ หาอยู่เกือบชั่วโมงฮะถึงพบนะฮะสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะฮะ
เจอศพ อืม
ห่างไกลจากจุดที่เป็นหาดทรายเนี่ยประมาณ1กิโลเมตร
พัดไปไกลเหมือนกันนะกบซัดไป
โอ้เป็นเรื่องที่สลดใจมากเป็นเรื่องที่เศร้ามากจริงๆนะฮะพาลูกกะจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นะแล้วหาดตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหาดที่
อืม
ค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าที่อื่นเลยนะ
ใช่ใช่
ตามปกติแล้วเนี่ย
คือตอนแรกเขาบอกว่าจะไปหาดอื่นอะไรประมาณเนี้ยก็จะมาหาดตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยคิดว่าปลอดภัยกว่า
แหลมแม่พิมพ์อ่ะ แต่มันจังหวะว่ามันเป็นคลื่นยักษ์พอดีไงคลื่นใหญ่อ่ะ
ไม่แต่ตอนแรกเขาบอกว่ามันมีการปักธงแดงเตือนไว้แล้วนี่แต่ตอนหลังเห็นว่าคลื่นลมมันสงบก็เลยเอาธงแดงออกใช่ไหมแล้วปรากฏว่าก็มาเกิดเหตุอย่างเงี้ย
กลับมา
ไม่น่าเชื่อนะนี่เขาไม่ได้เล่นน้ำเลยนะเนี่ย
อืม อืมอยู่ตรงชายหาดอะ
เขาเล่นตรงชายหาดเด็กๆอ่ะมันคงเล่นน้ำกันไม่ได้ไกลก็ต่อ
แต่คลื่นเวลามันมากบมันก็ม้วนไปอะ
มันม้วนนะ โอ้โหนี่เป็นเรื่องสลดจริงๆนะต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ท่านนี้ด้วยนะครับ
ครับผม